นะครับพอเรียบร้อยแล้วครับ ไฟเกียร์ว่างโชว์นะครับ ทุกอย่างพร้อมก็ตามแบบเขาขายรถนะครับ กาบผมก็แตกเรียบร้อยครับ แต่ยังไม่นะครับ ก็มานะครับ โอเคนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็ ตอนเลี้ยวก็จะโชว์ นี่ไฟเต็มกันได้เนี่ย ไฟสูง ก็ดูไปด้วยกันกันแล้วกันนะครับเอา นะครับอะไรอีนี่นะครับดูมาดูมารีวิวเครื่องหน่อย ใกล้ก็เยอะนะครับ เด็กไม่ได้ขี่ครับ ก็ นานๆเอามาวอร์มทีนะครับ ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับครูเปาเรารักรถนะครับ วันนี้ มารีวิวนะครับเจ้า MTX 125R นะครับสีเดิมสติกเกอร์เดิมเครื่องเดิม เดิมหมดนะครับ ไม่เคยทำสีไม่เคยผ่าเครื่องไม่เคยทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ นอกจาก เติมลมและเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นะ <laughs> ครับ อ้าว แล้วก็เปลี่ยนยางด้วยเนาะครับ นั่นแหละ คลิปที่แล้วเรารีวิวให้ท่านได้ดูเกี่ยวกับอุปกรณ์ภายนอกของมันนะครับ ก็มีวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวเป็นเครื่องนะครับ เป็นเสียงเครื่องนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ วันนี้ก็รีวิวที่โรงเรียนผมเองนะครับ รีวิวที่โรงเรียนผมเองนะครับ มีสระน้ำแล้วก็มีอาคารนะครับ แล้วก็ ลวดหนามนะครับ <laughs> อ้าวทีนี้นะครับมาดูนะครับ วันนี้จะเน้นรีวิวเรื่อง เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับ ว่า 30 กว่าปีแล้วมันจะดังแค่ไหนนะครับ ที่ไม่ได้ผ่านะครับ มาดูนะครับ กับเจ้าสีเดิมสติกเกอร์เดิมคันนี้นะครับ ออกห้างปี 2532 นะครับ วันนี้ผมครูเปาบน มารีวิวให้ท่านได้รับชมในปี 2565 นะครับเรามาเริ่มกันเลย นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็มาที่นะกุญแจนะครับ เราก็บิดที่ตำแหน่ง on พอบิดปั๊บ auto lube มันจะขึ้น นะครับ แล้วมันจะดับ นะครับ อันนี้แสดงว่ามันเป็นการเช็ค auto lube ว่า ทำงานดีนะครับ เกียร์อะไรทำงานดีปกติของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมรีวิวคันแดงก็เป็นแบบนี้มารีวิวคันขาวก็เป็นแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ บิดกลับแล้วก็ สวิตช์ on นะครับรอแป๊บหนึ่งจะดับ ถ้าเราทำทีมันจะดับเร็วนะครับ เพราะมันเช็คแล้วเช็คอีกนะครับ พอเรียบร้อยแล้วครับ ไฟเกียร์ว่างโชว์นะครับ ทุกอย่างพร้อมนะครับ เช็คที่ off run นะครับ off ก็คือไม่ต้องการนะครับ run ก็คือไปนะครับ บางคนบิดมาตรงนี้นะครับ ยันยังได้กบติดได้พี่น้องสตินะสินะครับ ขออภัยนะครับ ใช้ภาษาบ้านผมด้วย นะครับ ต้องเอาให้มันมาอยู่ตรง run นะครับ run ก็คือวิ่งนะครับไอ้ตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะเผลอนะครับ ลืมเช็คนะ โอ้ยรถข่อยคือบ่ติดเนาะว่าซั่นนะครับ แต่ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า run นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ มันแตก มันห่างแล้วครับ นะครับโอเคนะครับ run พร้อม อันนี้พร้อมนะครับ ก็ทำแบบเขาขายรถนะครับ กาบผมก็แตกเรียบร้อยครับ แต่ยังไม่หลุดออกนะครับ ก็จะจับคอท่อนะครับคอท่อเราก็ดูนะครับ ก็เหมือนที่ผมอธิบายไปครั้งก่อนนะครับ ถ้ารักษาดีคอท่อมันก็จะ ไม่เป็นแบบตะปุ่มตะป่ำนะครับ อันนี้ก็จับเน้นๆนะครับ จับดูนะครับ เหมือนเขาขายรถนี่แหละครับ ทั่วไปนะครับ ก็มานะครับ สตาร์ทออกมาแล้วนะครับ ผมจอนส่งจักหน่อยกัน สูงนะครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับ จอนส่งใส่จักหน่อยครับพี่น้อง มันสูงโพดเอ้ย ติดแล้วนะครับ ก็จะติดนะครับ การติดของมันนะครับ มันก็จะเป็นการพ่นยุงไปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าทุกท่านเห็นหรือเปล่านะครับ จะมีควัน ชุยๆออกมาหน่อยนึงนะครับ ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวไปเอาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ครับ เนี่ยติดแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ที่จริง ถ้าตัวที่มันสามารถที่จะ จูนได้อะไรได้นะครับ เดินเบามันก็เดินได้นะครับ มันเหมือนจะดับแต่มันไม่ดับหรอก มันก็จะอยู่ของมันแบบนี้ นะครับ เสียงเครื่องก็จะก๊กก๊กกิ๊กกิ๊กไปอย่างนี้แหละครับ ให้มัน ปิ้งเหมือนป้ายแดงก็คงไม่ใช่ แต่ก็ดีอยู่นะครับ ยังไม่พังนะครับ ยังขี่ได้อยู่นะครับ มันเช็คระบบไฟดูสินะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับ หลายท่านคงขับเป็นแล้วล่ะนะครับ จะว่าเอาบักพร้าวมาขายสวนเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่ผู้เก่งๆเขามาเบิ่งนี่ นะครับ ก็เรียนรู้ร่วมกันนะครับ เลี้ยวนะครับ เลี้ยวก็บิดมาตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวก็จะแวบแวบแวบขึ้นนะครับนี่ไฟเลี้ยวเด้อ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ โอเคนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ ตอนเลี้ยวก็จะโชว์ตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็จะโชว์ตรงนี้นะครับแวบแวบแวบอยู่ตรงนี้นะครับเลี้ยวขวาเด้อนะครับ เลี้ยวขวานะครับ ตัวนี้เลี้ยวขวา กล่องกับบริษัท ครับผมต่อไปนะครับ ปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ ปกติถ้าเป็นบาจานจะกดลงไปแต่ว่านี้ สูดเอาครับ สูดภาษาอีสานครับ ภาษากลางเรียกว่าเลื่อนนะครับ กดตรงนี้นะครับ ทีนี้ไฟอะไรอีกอ๋อ ไฟหน้านะครับ เปิด ไฟหน้านะครับ นี่ ไฟหลีครับ ไฟหลี ไฟเต็ม ไฟเต็มก็จะเต็มนะครับ ไฟเต็ม นี่ไฟเต็มเพิ่นได้นี่ นะครับ ไฟสูง ไฟสูงก็จะขึ้นสัญญาณไฟสูงนะครับ <coughs> นี่ไฟสูง นะครับก็ปิดนะครับ อะไรอีก คือ ความเร็วรอบนะครับ ผมชอบอยู่ที่ 1,500 นะครับพอดีผมว่ามันไม่แก่หรือไม่อ่อนเกินไปนะครับ ภาษาอีสานเนี่ยว่าเครื่องแก่เครื่องอ่อนแต่ภาษา กลางเนี่ยผมไม่รู้นะครับเขาเรียกยังไงนะครับ ก็ดูไปด้วยกันกันแล้วกันนะครับเอา นะครับอะไรอีกอ้อแตร ไม่บีบดังนะครับอยู่ในโรงเรียนนะครับ เอา ดึงนิดๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับดูมาดูรีวิวเครื่องหน่อย รีวิวเครื่องโอ้ย อย่างไง <coughs> อยากใหญ่ก็เยอะนะครับ <coughs> ไม่ค่อยได้ขี่ครับ ก็ นานๆเอามาวอร์มทีนะครับรีวิวให้ทุกท่านได้ดูวันนี้ดูนี้มุมนี้เห็นควันหรือเปล่า เห็นนิดๆนิดนะครับ ถ้ามีควันนี่สบายครับถ้าไม่มีควันนี่อันตรายครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้ ครับ เสียงเครื่อง ประมาณนี้ครับ โอ้ยสมัครควันแล้วเด้อบาทนี่ <coughs> ควันเยอะครับ ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ปิดตรงนี้ ปิด แล้วก็ปิดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เสียงเครื่องยนต์โดยประมาณนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ สำหรับเจ้า MTX 125R นะครับสีเดิมสติกเกอร์เดิมโรงงานไทยนะครับ ก็มีดังก็แก๊กๆแหละครับโดยส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนี้นะครับก็คือว่ารถพวกนี้มันก็อายุอานามก็เก่าเลยเนาะ30กว่าปีเนาะ นะครับ ผมว่าเสียงเครื่องก็แก๊กๆก็ถือว่าเป็นไปตามสังขารของมันนะครับเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เรายืนยันนะครับ เรา ชอบคลาสสิกนะครับก็คือว่า เครื่องมันยังพอขับได้ นะครับใช้งานได้เต็มกำลังความสามารถของ เครื่อง นะครับ มันก็โอเคแล้วนะครับเพียงพอแล้วเราคงยุคนี้ก็คงไม่ได้ไป <coughs> บุกป่าฝ่าดงที่ไหนนะครับสำหรับผมนะครับก็ขับมาโรงเรียนอย่างเดียวนะครับไม่ได้ไปบุก ป่าฝ่าดงที่ไหนนะครับเต็มที่ก็มารีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นานๆทีนะครับได้ออกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ฝากท่านที่ชื่นชอบนะครับ <coughs> สไตล์นี้นะครับเก่าๆห้างๆนะครับ สนงสนิมนะครับบ้านผมเอิ้นว่ารถห่างคักๆแล้วครับจอดอยู่เฮือน แม่บ้านก็ว่าโอ้ยทั้งหลายเขาซื้อแต่รถใหม่เนาะเจ้าคือซื้อรถห้างพะนั้นนะครับ ก็ผสมภาษาถิ่นไปด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ <coughs> อาจจะคุกคักคุกคักหน่อยนะครับรีวิวก็แบบบ้านๆนะครับไม่ได้ใช้เทคนิคไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรนะครับ ที่จริงอยากใช้อยู่แต่มันใช้ไม่เป็นครับใส่บ่เป็นพี่น้องเอ้ยแต่มาถ่ายซ้ำนี่ก็ว่ามันคักอยู่ได้เดี๋ยวนี้ <laughs> เอา ก็ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับติดตามรับชมรับฟังนะครับ นะเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ ท่านที่กำลังหาอยู่นะครับนะอาจจะ เจอเนื้อคู่หรือยังไงนะครับก็ ชื่นชอบรถสไตล์นี้นะครับก็ฝากนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับครูเปาก็ไม่ได้แบบ กูรูยันน็อตยันลมยางอะไรอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะครับบางทีข้อมูลผมก็อาจจะ ผิดพลาดเหมือนกันนะครับต้องขอคำชี้แนะจากทุกท่านนั่นแหละครับมีอะไรก็ทักทายกันมานะครับเอาสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับโรงเรียนนะครับผมเองนะครับที่ นะครับให้สถานที่มาถ่ายทำนะครับ <coughs> แล้วก็ ขอบคุณนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ตั้งแต่ต้นมาจนถึงจบคลิปนะครับ ก็ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ อยู่ดีมีแหงนะครับถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับสโลแกนเดิมเรานะครับถ้า คุณชอบรถห้างนะครับคือคุณคือเพื่อนเรานะครับเราเป็นเพื่อนกัน นะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับโชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ